สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพนะคะ เราพบกันเช่นเคยค่ะ วันนี้อยู่กับกุ๊กกิ๊กจิรพิญญาปิติมณอารีนะคะ และคุณผู้ชมก็จะมาพบกับกิ๊กได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวัฒนธรรมนะคะ และช่วงนี้ทักทายคุณผู้ชมด้วยค่ะ ที่ติดตามรับชมรายการของเรากับ สอง ช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์เช่นเคย แพลตฟอร์มแรกก็คือ YouTube ในช่องสถานีวัฒนธรรมนะคะ ส่วนแพลตฟอร์มที่สองคือ Facebook ที่ตอนนี้เราถ่ายทอดอยู่ในสองเพจหลักๆค่ะ เพจแรกคือเพจสถานีวัฒนธรรม ส่วนเพจที่สองคือเพจแหล่งเรียนรู้ ศิลปะและวัฒนธรรมนะคะ คุณผู้ชมเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ รวมไปถึงส่งคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกันได้ตลอดทั้งรายการเลย ที่สำคัญที่ต้องเน้นย้ำกันบ่อยๆนะคะ ก็คืออย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด Subscribe กันด้วย ถ้าใครติดตามรับชมในช่องทาง YouTube ก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งกันเอาไว้สักนิดนึงนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ก่อนใครค่ะ และสำหรับรายการของเราศิลป์สร้างทางอาชีพนะคะ ก็จะเป็นรายการที่มีแขกรับเชิญมาร่วมพูดคุยแล้วก็สาธิตวิธีการนำเอาความคิดสร้างสรรค์นะคะ ไอเดียต่างๆ มาพัฒนาต่อยอดให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นชิ้นงานต่างๆ ที่สามารถสร้างอาชีพและสร้างรายได้เพิ่มเติมให้กับคุณผู้ชมนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้สิ่งที่เราจะมาสาธิตให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ ก็ยังคงเป็นอยู่ในหมวดหมู่ของขนมไทยนะคะ ที่หลายคนเนี่ยชื่นชอบ ทานได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลย แล้วก็เป็นสิ่งที่เราได้พบเห็นมาตลอดทั้งชีวิตเลย นั่นก็คือกล้วยบวชชีค่ะ แต่วันนี้นะคะ กล้วยบวชชีจะอร่อยแค่ไหนก็ต้องชิดซ้ายไปเลยค่ะ เพราะว่ามาเจอกล้วยบวชพระนะคะ โอ้โห ฟังแค่ชื่อเนี่ยก็สะดุดแล้วนะคะ เพราะว่าเกิดมาก็ยังไม่เคยได้ยินเหมือนกันค่ะว่ากล้วยบวชพระเนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าแค่ฟังชื่อก็รู้แล้วเหมือนเขามีการใส่เอาไอเดียเอาความคิดสร้างสรรค์ลงไปในขนมไทยที่เราเห็นบ่อยๆนะคะ และคนที่จะมาสาธิตให้เราได้ดูกันในวันนี้ก็เป็นตัวต้นเรื่องต้นคิดเลยนะคะสำหรับไอเดียกล้วยบวชพระวันนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ค่ะ ต้องขอต้อนรับเลยนะคะสำหรับพี่ใหญ่คุณธรเทพรัตนากรเจ้าของร้านสำรับใหญ่ไทย Experience Cafe อยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs>
หัวเราะเช่นเคยค่ะ พวกเราสองคนเนี่ยโอ้โห เจ้าเก่าขาประจำ
เป็นเทปที่มีความสุข <laughs> เป็นเทป
ทำไมคะ
เป็นเทปที่ <laughs> ทุกคนจะหัวเราะไปเรื่อยๆ
<laughs> ไม่แต่ว่าพูดถึงว่าเรื่องของการนำเอาไอเดียความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ นี่ต้องยกให้พี่ใหญ่จริงๆนะ โอ
<laughs> เราจะหาคอนเทนต์ทำไปเรื่อยๆครับอย่างอันนี้ที่ทำตอนแรกทำในวันวิสาขบูชา
้ ค่ะ อ๋
คือจริงๆแล้วเคยคือปกติกล้วยบวชชีก็เรียกกล้วยบวชชีเนี่ยเพราะว่ามันห่มด้วยสีขาวถูกไหม
ใช
แต่อันเนี้ยพอ่มันเป็นกล้วยบวชพระแล้วก็จะห่มด้วยสีเหลืองแทน
อืม ก็เลยเป็นแบบธีมแบบสีแบบ
ใช่ เป็นธีมสีเหลืองเป็นธีมพระส่งฆ์แทนนะครับซึ่งจริงๆแล้วกล้วยบวชพระเนี่ยมันก็เคยปรากฏในหลายๆที่อยู่แต่อันเนี้ยก็คือแต่มันไม่ได้มีสูตรอย่างชัดเจนว่าแต่ละคนเขาจะทำยังไงอันนี้เราก็เลยมาพัฒนาของตัวเองว่าเออในกล้วยบวชพระที่เรารู้สึกว่ามันมันได้
ใช ค่ะ อืม ค่ะ
infuse สิ่งต่างๆของหรือแบบผสมความเป็นขนมหลายๆอย่างที่เราชอบลงไปในนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อ ค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของกล้วยบวชพระ
ของกล้วยบดพระสูตรนี้ใช่ครับ
อืม แล้วก็จะเป็นที่มาของขนมอีกหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าพี่ใหญ่นี่ไม่เคยหยุดจริง ๆ ที่จะแบบเออใช้ความคิดสร้างสรรค์เนาะ
ใช่ที่ร้านมันจะมีเหมือนเราทำ organizer ทำอีเวนต์มาก่อนเนาะมันก็จะมีแบบเราอยากทำอีเวนต์ทำกิจกรรมต่างๆให้คนเนี่ยเข้ามาร่วมสนุกกันเนี่ยครับเยอะขึ้นเรื่อยๆในร้าน
ค่ะ อืม
ทุกแบบอีเวนต์ต่างๆในในหนึ่งปีเราก็จะมีแบบขนมใหม่ของพิเศษเครื่องของตาม season ใช่
ค่ะ ตาม season ตาม season ของอีเวนต์บอกว่าเจ้าของร้านก็ดูเป็นคนขี้เบื่ออยู่ <laughs>
ใช่เราต้องหลอกลูกค้ามาเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวก่อนใช้คำว่าหลอกหลอกตกลูกค้าให้มาแบบ
หลอกหลอกให้มาที่ร้านใช
ใช่ เอ่อ นะคะ มาแล้วก็ไม่เบื่อ อย่างกล้วยบวชพระวันนี้นะคะ
ครับ
ที่เราบอกว่าเออมันมีความแตกต่าง เพราะปกติกล้วยบวชชีเนี่ยจะมีสีขาว แต่ว่าพอเป็นกล้วยบวชพระแบบนี้ ถ้วยนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นสีออกเหลืองนวลๆเนี่ย สีเราได้มาจากอะไรคะ
ฟักทองครับ
โอ
เพราะว่าปกติกล้วยบดชีจะเป็นกะทิเลยแต่ของเราเนี่ยกล้วยบดพระก็คือใส่ตัวเนื้อฟักทองบดลงไปด้วยซึ่งเนื้อฟักทองบดเนี่ยมันจะมีกลิ่นค่อนข้างหอมนิดนึงเวลามันอยู่กับกะทิกับใบเตยซึ่งส่วนผสมเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเนื้อของสังขยาอยู่ความเข้มข้นอยู่นิดนึงครับทีนี้มันก็จะถ้าเกิดคนนึกรสชาติจะคล้ายๆกล้วยบดชีผสมกับฟักทองแกงบวช
้นี่ ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ ใช่ เพราะตอนแรกพอกิ๊กนึกถึงว่าเห็นว่า เอ๊ะ วันนี้มาถึงปุ๊บ เจอสีเหลือง เจอฟักทอง นึกว่าจะมาทำฟักทองแกงบวช อ๋อเปล่าจ้ามาทำกล้วยบวชพระ
กล้วยบดพระ
เออ นะคะ texture มันจะมีความกึ่งกึ่งผสมกัน
<laughs> ครับ กึ่งกึ่งนิดนึงคือถ้าเป็นกล้วยบวชชีเนื้อมันอาจจะไม่ได้ข้นมากแต่ตัวเนี้ยพอมันมีเนื้อฟักทองลงไปเนื้อมันจะมีความข้นขึ้น
ค่ะ อื
ใช่
มโอเค
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้กว่าที่จะมาได้เป็นถ้วยนี้เนี่ย เราต้องใช้หรือว่าต้องมีการเตรียมวัตถุดิบอะไรยังไงบ้าง
ไม่ยากเลยครับง่ายมากก็คือเริ่มจากกล้วยน้ำว้านะครับหรือหรือบางที่บางคนเขาชอบใช้เป็นกล้วยหอมหรือกล้วยไข่ก็มีแต่จริงๆแล้วผมแนะนำเป็นกล้วยน้ำว้าเพราะว่าเนื้อของมันจะเหนียวกว่า
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
อ่าและ กลิ่นของกล้วยอื่นก็จะไม่เหมือนกล้วยน้ำว้านะครับ
ใช่ใช่
ใช่เสร็จแล้วก็มีฟักทองเนาะฟักทองนะครับเสร็จแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บเกลือ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
กะทิ น้ำเปล่า
อ่า โอเค ก็มีประมาณเท่านี้
อ่า
แล้วเรา
น้ำมะนาวใบเตยทั้งหมดแล้ว
อ๋อ
ครับแค่นี้
ค่ะเตรียมไม่เยอะนะ น้ำมะนาวแล้วก็มีใบเตยด้วย
ใช่แต่เป็นอย่างละนิดอย่างละหน่อยมันมัน
ค่ะ
หาง่ายครับหาง่าย
หาง่าย โอเค แต่ว่าวันนี้คือพี่ใหญ่เตรียมมาแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะพิธีกรอย่างเราก็ต้อง
<laughs> ใช่เราต้องช่วยกันทำ
นิดนึงอ่ะคุณผู้ชม แหม เตรียมความพร้อมเต็มที่ ขอช่วยด้วยแล้วกันนะคะ
ยินดีครับมีอะไรให้ช่วยเยอะ
จริงเหรอได้นะไม่ช่วยป่วนนะ
ใช่ เดี๋ยวเราเริ่มเริ่มอย่างนี้ก่อนละกันก็คือ
ค่ะต้องทำยังไงก่อนอ่ะ
เรานึ่งฟักทองมาให้แล้ว
อืม
เดี๋ยวเราจะ
ฟักทองก็ใช้ไม่ต้องเยอะมากเนาะต่อถ้วย
นิดเดียวครับประมาณอันนี้ผมทำมาประมาณหนึ่งส่วนสี่ลูก
อืม
อ่าหนึ่งส่วนสี่ลูกลูกเนี้ยนะ
ค่ะ
ประมาณหนึ่งส่วนสี่นะครับเราก็นึ่งให้สุกเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะบดกันอันนี้ขอ
อ๋อ
skip ขั้นตอนการนึ่งออกไป
ได้ค่ะดีเลยค่ะเราจะได้
โอ้ <laughs> ใช้เวลานาน
ใช่ค่ะปกติแล้วเวลาเรานึ่งให้มัน texture เราควรจะใช้การนึ่งแบบกี่นาที
ผมนึ่งด้วยไฟกลางค่อนแรงครับประมาณสิบนาทีแล้วก็นึ่งไฟอ่อนอีกห้านาที ใช
อ๋อก็คือเราปรับให้มันกลางค่อนแรงก่อนสิบนาทีแล้วค่อยอ่อนลง
่ ใช่ครับ แล้วค่อยอ่อนลง
อ่าโอเค
อ่าเราจะใช้อันนี้ที่บดเหมือนบดบดมันบดเลยครับ
ค่ะ โอ้
ปั๊มมันลงไปเรื่อยๆ
ตำเลยนะคะถ้าเราโกรธแค้นใครเราก็จะทำได้ดีมากหน้าที่นี้
ครับ อันนี้ถูกครับ
<laughs> ไม่มีการปฏิเสธใดๆอ่า
<laughs> อ่าส่วน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนะคะพิธีกรยังไม่ทันเริ่มงานเลยค่ะคุณผู้ชม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ส่วนกล้วยนะครับเดี๋ยวจะสอนให้นะครับ
ค่ะ อืม
อ่าบดไปให้ละเอียดฮะ
ค่ะ
แต่เราไม่ต้องห่วงว่าเนื้อมันจะเป็นเสี้ยนเป็นอะไรเดี๋ยวเราจะกรองมันลงไปนะครับ
อ๋อค่ะก็คือจริงๆแล้วเนื้อเนื้อของตัวฟักทองเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ใช้ได้เลยมันต้องกรองอีกทีหนึ่ง
ใช่มันต้องกรองลงไปเพื่อเพื่อความละมุน
ค่ะ
ครับกล้วยนะครับแล้วตัดหัวท้ายนะครับออกแล้วก็ผ่าครึ่งอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ครับเสร็จแล้วเราจะหั่นเฉียงผมชอบหั่นเฉียงที่จริงหั่นตรงก็ได้นะครับให้มันเป็นสี่ชิ้นเพราะหั่นเฉียงมันจะดูมี
อ่า ค่ะ มีอะไรอะไร
มีอะไรอะไรหน่อย
ก็คือไม่ใช่คนตรงๆอ่ะ
เออเราไม่ใช่คนตรงๆ
<laughs> ต้องหั่นนิดนึงต้องหั่นให้มันแบบว่าดูสวยงามนิดนึงเนาะ
นะครับทีนี้ถ้าเราหั่นเราใช้เลยนะครับแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อได้เลยแต่ถ้าเกิดเรายังไม่ใช้หรือเราหั่นเป็นจำนวนมากนะครับเราแช่น้ำมะนาวไว้
ค่ะ อ๋อ
มันจะไม่ดำครับ
ค่ะ
อันนี้เราเราต้มเลยก็ไม่เป็นไร เราจะต้ม
ใช่เราจะสังเกตแบบพวกอย่างกล้วยอย่างแอปเปิลอย่างเงี้ยคือถ้าแบบ
ใช่ครับ มันจะดำง่ายแช่น้ำเกลื่อครับเหยาะเกลือลงไปนิดนึงหรือว่าน้ำมะนาวหน่อยหนึ่งนะครับ
ใช อ๋อค่ะ
นี่ก็จะต้มลงไปเราจะต้มประมาณห้านาทีครับ
ค่ะ
ไม่ยากตัดหัวนะครับ
อืม
ตัดก้นมันอันนี้กล้วยอาจจะสุกไปนิดนึงแต่ใช้ได้อยู่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ผ่าครึ่ง
แต่ส่วนใหญ่เวลาเราใช้กล้วยเราควรจะใช้กล้วยแบบใกล้ๆจะสุก
หามๆหน่อยใกล้ๆจะสุกใช่ครับ
อ๋อ นี่ได้แล้ว
อ่าแล้วก็ผ่าออกมันก็จะมีความเฉียงเฉียงนิดนึงนะจ๊ะ
สวยๆเนาะอืม
เออสวยๆหน่อยไม่ไม่ ไม่ทื่อๆเป็นชิ้นๆอะไรเงี้ยครับเรา
ค่ะอันนี้ได้ยังคะเนี่ยสำหรับฟักทอง
อ่าอีกหน่อยนะ เดี๋ยวเอาช้อนปาดข้างบนลงมาอ่า
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะทำกล้วยไว้สักสามลูกกำลังดี
อืม
ไม่มากไปไม่น้อยไป
เราใช้เวลาในการต้มนานไหมคะ
ประมาณห้านาทีครับแค่ห้านาทีคือจริงๆแล้วที่เป็นกล้วยห่ามเนี่ยแล้วเราต้มเนี่ยก็คือไล่ยางออกด้วยหนึ่ง
อ๋อ อืม
สองก็คือมันก็จะสุกหอมด้วยครับ
อ๋อ
บางที่ที่เขาใช้กล้วยดิบเลยก็มีนะกล้วยดิบ
ใช่เพราะแบบเออบางคนมาเขียวๆเลยอย่างเงี้ย
คือกล้วยบดชีเนี่ยมันจะมีหลายสูตรมากสูตรแบบนิ่มๆหน่อยอร่อยหน่อยแบบบางคนก็จะชอบนิ่มๆบางคนก็ชอบแบบกล้วยแข็งๆ
ค่ะ กินแล้วเป็นชิ้นอ่ะ
อ่ากล้วยแข็งๆกล้วยแข็งๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยหวานก็คือเขาใช้กล้วยดิบครับแต่ก็ต้มนานหน่อยประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีก็มี
เออค่ะ อืม
มันแบบกล้วยเป็นชิ้นๆเลยมันจะแบบรสชาติมันจะแป้งๆนึกออกใช่ไหม
ใช่เราก็รู้สึกว่าเออพอมันกล้วยชิ้นแบบกล้วยชิ้นชิ้นชัดเจนเกินไปเคี้ยวแล้วมันแข็งแข็งอะแล้วมันเหมือนมันจะแยก่น้ำกับเนื้อชัดเจนมากอะ
ใช อันนี้แล้วแต่แล้วแต่สูตรเลยครับมันไม่มีผิดไม่มีถูกอะไรทั้งสิ้นเลย
ค่ะ อยู่ที่คนทำชอบ
อยู่ที่คนทำชอบไม่ได้อยู่ที่คนกินชอบอะไรด้วยนะครับอยู่ที่คนทำชอบอะไร
ใช่ อยู่ที่คนทำค่ะตามใจคนทำนะคะ คุณผู้ชมที่อยู่ดูอยู่ตอนนี้นะคะก็คือเลือกได้เลยว่าถ้าที่บ้านชอบทานแบบไหนก็ทำตามแบบที่ตัวเองชอบเนาะ
ใช่ครับ ถ้าเกิดอยากกินแข็งๆหน่อยก็กล้วยดิบครับต้มประมาณสิบห้านาที
อ่า ค่ะ อ่า
แต่กล้วยดิบสำคัญมากก็คือตอนเราต้องแช่น้ำก่อนก็คือแช่น้ำเกลือกับน้ำมะนาวนี่แหละครับ
อ๋อ
ให้ยางมันออกไม่อย่างนั้นละกล้วยพอยางกล้วยเนี่ยจะทำให้ตัวเนื้อกล้วยเนี่ยเป็นสีเทา
ค่ะ อ๋อ
อ่า อันนี้เราต้มไปสักพักหนึ่งนะครับ
อ่าอันนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับโอเคเดี๋ยวเราปาดรวมๆเป็นก้อนนะครับ
ได้เลยนะ ค่ะ
เดี๋ยวเราระหว่างรอกล้วยนี้แป๊บหนึ่งนะครับ
นี่
อ่า
การต้มเนาะระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับความสุกความดิบของกล้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
คืออันนี้มันสุกมากผมก็จะแค่ประมาณจริงๆสามถึงห้านาทีก็เพียงพอแล้วครับ
อืม ฮึบ อ่า
โอเค อันนี้น่าจะได้แล้วครับ เราก็จะตักลงมาใส่น้ำเย็น
โอ้ ค่ะไวมากเลยเนาะจริงๆดูแค่มันออกแบบใช่แค่มันออกเหลืองๆหน่อย
ใช่อันนี้น้อยด้วย เหลืองๆนิดนึงครับแล้วก็คืออันนี้เราต้มไม่เยอะมันก็เลยใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับแล้วก็เสด็จแล้วแช่น้ำเย็น
อืม มันดูเนื้อมันฟูขึ้นมานิดนึงเนาะพี่ใหญ่เนาะ
ใช่ครับเนื้อเนื้อเนื้อข้างนอกมันจะเริ่มฟูฟูงองอนิดนึงแต่ถ้าเกิดต้มนานไปมันจะแบบงอเป็นหุ้มลงมาเนี้ยเราไม่เอาเดี๋ยวมันจะเละนะครับ
ค่ะ เนาะ ค่ะ
แล้วก็น็อกน้ำเย็นจริงๆใส่เป็นน้ำผสมน้ำแข็งไปเลยก็ได้นะครับ
ค่ะ
มันก็จะแบบทำให้มันหยุดหยุดหยุดเอ่อสุก
อืม
อ่าแล้วก็ตักเก็บไว้
สตาร์ฟน้องไว้ก่อน
สตาร์ฟไว้ใช่ครับ โอเค
อ่า ฟักทองกิ๊กฝั่งนี้ก็เตรียมตัวได้แล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
อ่า
ขออนุญาตวางไว้ข้างหลัง
นี่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราตั้งอีกหม้อนะครับ
ค่ะอ๋อเราต้องเปลี่ยนหม้อตั้ง
เปลี่ยนหม้อใช่เพราะว่าเราไม่ได้มีการล้างตอนนี้
<laughs> โอเค
<laughs> เราเราเปลี่ยนเลยนะครับ
โอเคเราเข้าใจค่ะ
อ่ารายการอาหารเราจะทำทุกอย่างได้รวดเร็วในรายการใช่เพราะว่าเราเตรียมไว้แล้วใส่กะทินะครับ
ได้รวดเร็วทันใจมากคุณผู้ชม อ่า กะทิก็เป็นหัวกะทิปกติ
อ่าหัวกะทิผสมหางกะทิเลยคือผมเนี่ยใช้เป็นกะทิกล่องเลยง่ายกว่าครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นเป็น
อ่า ค่ะ อ่า
กะทิมีหัวกะทิหางกะทิคั้นสดเนี่ยก็ผมแนะนำว่าให้เอาหัวกะทิหนึ่งส่วนแล้วก็หางกะทิครึ่งส่วน อ่า
อืมค่ะก็จะได้สัดส่วนที่มันประมาณแบบ
ใช่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องใส่น้ำเปล่าเพิ่มลงไปด้วยอยู่แล้ว
ของกล่องเลย
นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำเปล่าลงไปเพิ่มก็คือ
ค่ะ
อัตราส่วนของกะทินะครับก็ประมาณเอ่อกะทิสามส่วนน้ำเปล่าหนึ่งส่วนนะครับ
ค่ะ อ่า
เราก็จะใส่ลงไป ที่รบกวน
อันนี้ไฟเราก็ต้องตั้งแบบ
ใช่เราเราตั้งไฟไฟกลางค่อนแรงก่อนนะครับเพื่อให้กะทิกับน้ำเปล่าของเราเนี่ยเดือด
กลางๆค่ะ ค่ะมีอะไรจะรบกวนกิ๊กไหมคะ
จะรบกวนครับหยิบใบเตยมาสักสักสี่ใบครับ
ได้ค่ะ ยินดีให้รบกวนมากเลยนะคะ อ่า นี่ค่ะเรียบร้อย
อ่าทีนี้ วิธีเราทำใบเตยปกติแล้วเนี่ยเราก็ถูกสอนมาให้ให้หั่นใบเตยหรือว่าบางทีก็มัด
ให้ ค่ะ เอากรรไกรตัดเลย
อ่าทีนี้เราเราจะทำอย่างนี้เรามีสี่ใบใช่ไหม
ค่ะ
สองใบเราจะมัดเข้าหากันอย่างนี้นะครับ เป็นเป็นปมอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
แต่ทีนี้เคล็ดลับจริงๆแล้วเนี่ยแค่นี้มันก็คือทำให้มันหักและกลิ่นมันออกมาใช่ไหมครับแต่ผมแนะนำว่าให้ขยำไปเลย
ใช่ โอ้โหอันนี้นี่คือ
ขยำและกลิ่นมันจะออกขึ้นมาชัดเจนกว่าถ้าเกิดเราลองสังเกตดูนะครับ
อ่า โอ้เราเข้าใจแล้ว
เนี่ยจะมีกลิ่นใบเตยออกมา
อืม
แล้วก็โยนลงไปเลยครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสุนทรีหน่อยอยากจะทำลง Facebook ก็สายเป็นปลาตะเพียนแล้วโยนลงไปก็ได้อะ
โอ้โหต้องแบบ ต้องกุลสตรีเบอร์ไหนคุณผู้ชมกว่าจะได้กินก็คือพรุ่งนี้นะพี่นะ
<laughs> เออก็คือสอนสัตว์
กะทิเนี่ยคือไหม้แล้วนะ
ลอยไปเรื่อยๆปลาตะเพียนลอย
เออ อันนี้คือเราหักแล้วเราขยำได้เลยนะ
ครับขยำไปเลยครับ
ขยำแบบกดใครมา
ใช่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 แต่ไม่ต้องกลัวขนาดนั้นนะ
ตลอด เกี้ยวกาดอะ เกี้ยวกาดอะ
พอแล้วพอแล้ว
อืมหอมอะ
เออเห็นไหมถ้าเกิดเราขยำปุ๊บกลิ่นมันจะออกมาชัดกว่านะครับ
อ๋อ
เสร็จแล้วก็จะต้มมันนี้ให้เดือดเสร็จแล้วรบกวนอ๋อน้ำตาลอยู่นี่ขอบคุณครับ
อ๋อ ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะเราเข้าใจค่ะ
มีคนตลก
เออ
นะครับโอเคมันเริ่มเดือดแล้วใส่น้ำตาลได้เลยครับ
แล้ว โอ้โห ไวเหมือนกันเนาะอันนี้เราต้อง
ไวไวไว
ต้องเอาช้อน
เทลงไม่ได้หมดแล้วครับตวงมาแล้ว
เรียบร้อย
อ่ะทีนี้คนจนนะ
น้ำตาลเราใช้น้ำตาลอะไรนะพี่
น้ำตาลมะพร้าวเลยครับน้ำตาลปีคือปกติแล้วถ้าเกิดมันเป็นกล้วยบดชีผมจะใส่น้ำตาลมะพร้าวอัตราส่วนเนี่ยคือสองส่วนแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายขาวหนึ่งส่วน
อืม
เพราะว่าถ้าใส่น้ำตาลมะพร้าวบางบางเจ้าเนี่ยสีมันชัด
เนาะโอ้
กล้วยบดชีจะไม่บวชชีแล้วครับ <laughs> จะบวช
มันจะออกแบบว่า
บวชชี บวชชีที่เสื้อผ้าเนี่ยก็คือใส่มานานแล้วใช่ใช่ไปคลุก่ดินมา
เออ คือไปคลุกดินมาใช มีความแบบเก่าๆนิดนึง
ใช่ครับ
สีก็จะไม่ขาวนวลเนาะ
โอเคนี้เราก็จะลดไฟให้มันเป็นไฟอ่อนหน่อยนะครับ
อ่า
แล้วก็ให้น้ำตาลละลาย
แต่มัน คุณผู้ชมพอทำตามวิธีที่คุณใหญ่บอกแล้วเนี่ยคือแบบว่ากลิ่นใบเตยเขาจะแบบ
ชัดเจนนะครับค่อนข้างชัดเจนขึ้นเลย
หอมอ่ะโอ้หอมมากเลยอ่ะ
เสร็จแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยว
ประมาณนี้คือได้ยังคะหรือว่า
ประมาณนี้ได้แล้วครับแต่เดี๋ยวเราจะเอาฟักทองเนี่ยใส่ตัวกระชอนนี้
อืม
เสร็จแล้วเราก็ปับเข้าไปอย่างนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ยีใช่ครับเราจะยีลงไปในน้ำกะทินี้เลย
อ๋อจุ่มลงไปเลย อ๋อ
คือถ้าเกิดถ้าเกิดที่บ้านทำแบบสูตรใหญ่มากมายนะครับเราก็เทเทตัวกะทิเนะครับใส่ใส่ในโบว์ก่อนก็ได้บางส่วน
ค่ะ อ่า
เสร็จแล้วก็ยีรวมกันเสร็จแล้วค่อยเทกลับเข้าไปนะครับแต่อันนี้เราทำไม่เยอะ
อ๋อ ทำไม่เยอะ เราก็จะทำแบบนี้ได้
ใช่แล้วก็ยีลงไป อันนี้ก็ยีให้ให้ตัวน้ำเนี่ยครับเข้ามาละลายกับเนื้อฟักทอง
ค่ะ
เสร็จแล้วเราลองยกดูจะเห็นว่าสีมันไหลลงมาเป็นสีเหลือง
อ่า
คือตอนที่เราทำใช่ครับตอนทำตอนแรกๆเนี่ยสีมันจะยังไม่ออก
ออกนวลๆเนาะ ค่ะ
ยิ่งผ่านเวลาไปเรื่อยๆตัวฟักทองเนี่ยมันจะคายสีออกมาในกะทิสมมติเราทำเนี่ยครับเสร็จไปสิบนาทีก็จะเป็นสีอ่อนๆอย่างนี้แหละครับแต่ถ้าทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งปุ๊บสีมันจะเหลืองอย่างนี้เลยครับ
ค่ะ อืม อ๋อ
ใช่เนี่ยต้องใช้เวลานิดนึงในการแบบรอให้สีเขามาออกอันเนี้ยครับเราจะไม่เอาตัวกากฟักทองลงไปเพราะว่าเราต้องการความข้นความสีความหอมของมันลงไปแต่เราไม่อยากได้เนื้อสัมผัส
ค่ะ อืม
ไม่งั้นการกินขนมเราจะเหมือนกินน้ำแกงส้ม
จริง มันจะมีเสี้ยนนะคุณผู้ชม
อ่าเนอะใช่ไหมมันจะมีเสี้ยน
<laughs> เออ
เราเราเราไม่ได้อยากกินเสี้ยนเราไม่ได้อยากกินน้ำข้นๆเป็นเนื้อเนื้อนะครับ
ใช
เราเราไม่ได้อยากกินแกงส้มเราอยากกินกล้วยบวชชี
่ เออ นะคะ
นะครับอ่าโอเคเราก็จะ
ของคาวของหวานไม่ได้นะคะคุณผู้ชม
บี้อย่างนี้ออกอ่ะอีกนิดนึงเห็นไหมครับสีเหืลืองมันออกมาค่อนข้างเยอะนะ
อ ม โอ้ย สีคือแบบเหลืองทุเรียนอะ
ใช่ แต่เดี๋ยวอีกสักพักนึงก็คือเหลืองยิ่งกว่าทุเรียน
ใช
เหลืองแบบเทียนพรรษา
่ โอ้ คุณทำได้เข้ากับเทศกาลเข้าพรรษามากเลยนะคะ
อ่าโอเคนะครับอ่า
ขนมคุณเนี่ย อ่า
โอเคทีนี้ก็เดี๋ยวรอเดือด
โอ้ยสีเหลืองสวยมาก
ใช่ครับตอนนี้ก็เป็นสีเหลืองนวลนวลพระจันทร์
ค่ะ
เดี๋ยวใส่เกลือตัดรสนิดนึงนะครับ
ค่ะ ต้องทำท่าแบบ <laughs> งอแบบ
ไม่น่าดี
ไม่น่าจะดีค่ะแซวเออ
อ่าโอเค เดี๋ยวรอเดือดปุดๆนิดนึงครับเสร็จแล้วเราจะใส่กล้วย
ค่ะ
นะครับ <laughs> ยังไม่เดือดแป๊บนึง
ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ รอได้
แต่จะเสร็จแล้วเอารายการเหลือเวลาเหลือเฟือครับเราเล่นหมากรุกรอก็ได้
ใช่ค่ะคือ โอ้ นานไปค่ะ อย่างนั้นอ่ะ เออ นะคะ คือพี่ใหญ่มาทีไรนะ รายการเรานี่คือแบบว่า เวลาตรงตามเวลาตลอดเลยนะ
อ่า
เออ เมาท์มอยคุยกัน แล้วก็คือ
เรา
ขนมอ่ะ ปกติแล้วอะเราจะรู้สึกว่า เฮ้ย การทำอ่ะ มันต้องเป็นคนทำกับข้าวเป็น ยิ่งทำขนมไทยอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ แต่อันนี้คือพอเราทำกับข้าวไม่เป็นแล้วมาลองทำ เฮ้ย มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะเนาะ
มันไม่ได้ยากขนาดนั้นมันบางอ้ย่างมันจะยากเตรียมครับคือมันจะยุ่งยากมันจะไปขี้เกียจทำ
โอ เออมากกว่า
มันใช้เวลามากกว่าที่จะเป็นเรื่องขอ่ง
ใช
อะไรมากแล้วอะไรเงี้ย
อืม นี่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 เริ่มปุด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 แล้ว เราก็ต้องรอให้มันแบบ ปุดขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับโอเคปุดแล้วเราตักกล้วยใส่ลงไปได้เลยครับ
อ่า เอาละครับ
นั่นแหละ
คือกล้วยอะมันก็จะสุกอยู่แล้ว แล้วมันก็เลยลงไปได้แป๊บเดียวเนาะ ไม่จำเป็นต้องแบบต้มนานขนาดนั้น
ใช่ ไม่ต้องต้มน้ำครับมันสุกอยู่แล้วทีนี้เราไปเราใส่ลงไปทีนี้เราก็รอเดือดอีกทีก็น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ
อืม ขั้นตอนนี้เราต้องรอประมาณกี่นาทีอะคะ หรือว่า
อ่าอันนี้แล้ว
ดูสังเกตแล้วแต่คน
ใช่สังเกตสังเกตเอาเลยว่าว่ามันน้ำมันเดือดกลับมาอีกทีหรือยัง
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆเลยที่เราต้มให้เดือดเนี่ยเพื่อว่าให้น้ำทุกอย่างมันสุก
ค่ะ
ของทุกอย่างมันสุกทีนี้มันก็จะเก็บได้นานขึ้น ถ้าเกิดเราใส่น้ำเปล่าลงไปโดยที่แบบไม่ได้ต้มสุกทีนี้มันก็จะเก็บได้ช้ามันมีพวกแบคทีเรียมีอะไรอย่างนี้อยู่ตลอดเนี่ยครับ
อ๋อ อ๋อ อ่า
อ่าคนก่อนเสร็จแล้วก็โอเครอให้เดือดอีกทีหนึ่ง
อุ้ยหอมมากคุณผู้ชม
ขั้นหอมทะลุแมส
โอ้หอมแต่รู้แม้จริงอ่ะ แล้วคือสีสันเขามันจะออกนวลนวล
ลดไฟนิดนึงนะครับโอเค
นวลนวลสวยๆอย่างเงี้ยนะคะ คือพี่ใหญ่กี้ถามนิดนึงถ้าสมมติว่า
ครับผม
ตอนแรกอย่างเงี้ยเวลาเราต้มกล้วยแล้วต้มยังไม่ได้สุกขนาดแบบที่มันพอกินแต่เราอยากกินนิ่มๆอ่ะเราเอามารวมกับขั้นตอนนี้คือต้มไปเลยนานๆหน่อยได้ไหม
อืมได้ครับจริงๆแล้วผมแนะนำว่าเอ่อต้มต้มแยกแล้วค่อยมาใส่ดีกว่า
แนะนำไหม อ๋อ
อ่าเพราะว่ามันคุมคุมคุมตรงนั้นได้ง่ายกว่าเพราะว่ากล้วยเนี่ยมันใช
อ๋อเราจะเห็นสีมันชัดไง
่ แล้วกล้วยมันมีน้ำด้วยถ้าเกิดแบบ
ค่ะ
ต้มไปนานๆแล้วน้ำกล้วยออกมารสชาติมันอาจจะเปลี่ยนก็ได้ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็คือต้มแยกไว้ก่อนทำแบบที่เราทำเมื่อกี้โอเคกว่าเนาะ อุ้ยใกล้จะได้ทานแล้วค่ะคุณผู้ชม
โอเค
อันนี้ประมาณนี้ก็ได้แล้วเนาะ
ประมาณนี้ก็ได้ละครับแล้วก็แต่ถ้วยเราหมดแล้วเนาะ
อ่า ค่ะ
<laughs> นะครับ
เออ
เดี๋ยวเราตักตักให้ดูอ่า
เรียบร้อย
เราปิดไฟนะครับนี่ เราก็จะได้กล้วยบวชพระนะครับ
อ่าที่เป็น texture นี้นี่คุณผู้ชมค่ะ
อ่า ทีนี้พอเราทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะเริ่มข้นขึ้นหนืดขึ้นนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็สีเหลืองก็จะชัดมากขึ้น
อืม อ่า
เราจะสังเกตว่าสมมุติถ้าเราแบบพลิกกล้วยด้านหลังดูนะครับ
ค่ะ
สีของกล้วยเนี่ยยังเป็นสีสีขาวนวลอยู่นะครับ
อ๋อเออ ประมาณนี้กำลังดีเนาะ โอ้ เรียบร้อยแล้วไม่น่าเชื่อเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าตัวกิ๊กจะสามารถทำกล้วยบวชพระออกมาได้แล้วก็หอมน่าทานขนาดนี้นะคะโอ้โหนี่ค่ะนี่ค่ะอันนี้คือเวอร์ชั่นที่ พี่ใหญ่เขาทำเสร็จเรียบร้อยเอามาแล้วอย่างที่บอกก็คือว่าถ้าเราทิ้งไว้นานๆหน่อยสีมันจะยิ่ง
สีมันจะยิ่งออกใช่ครับ
อ๋อนี่ค่ะโอ้โหนี่นะคะ
อันนี้ก็กินได้สบายอร่อย
ค่ะอาตักกินเลยนะคะ
ความหมูความหวานนี่ปรับได้ตามสะดวกนะครับ
ค่ะ แต่จริงๆแล้วอ่ะก็คือว่าความหวานแบบ น้ำตาลมะพร้าวอ่ะที่ที่พี่ใหญ่ทำมันก็จะหวานแบบไม่หวานแหลมอะเนาะ
ใช่มันจะหวานนวลนวลหน่อยแต่ถ้าเกิดน้ำตาลทรายเนี่ยครับเวลาที่เราใช้เนี่ยหวานนวลๆจะเป็นน้ำตาลมะพร้าวหวานแหลมนิดนึงก็จะเป็นน้ำตาลทราย
โอ้ ค่ะ อ๋อ
ฉะนั้นน้ำตาลทรายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ในอาหารคาวเพื่อให้มีรสหวานแหลมขึ้นมานิดนึงนะครับ
อ๋อ
มันจะได้ไม่
อืม
ไม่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 เค็มโดดหรือว่าแบบเผ็ดโดดเนาะ
ค่ะ อืมก็ถ้าอยากได้แบบนวลๆอร่อยอร่อยแต่จริงๆแล้วน้ำตาลมะพร้าวมันเข้ากับขนมหวานของไทยนั่นแหละเนาะ
ใช่ครับคือคือกลิ่นหอมของน้ำตาลมะพร้าวมันเข้ากับกะทิอยู่แล้วด้วย
โอ้
ใบเตยกะทิน้ำตาลมะพร้าวอยู่ด้วยกันดีเลยครับ
ค่ะอ่ะโอเคและนี่ก็ได้เป็นถ้วยนี้แล้วนะคะวันนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าในรายการเราอะทำไม่ถึงสิบนาทีเนาะสิบห้านาทีก็เสร็จแล้วว่ากล้วยบดพระ
เราทำน้อยด้วย
เออ
คือถ้าทำเยอะมันอาจจะแบบนานกว่านี้หน่อยแต่ก็ถือว่าเป็นขนมที่ทำง่าย
ใช่
ทำที่คอนโดก็ได้ไม่นาน
เออ จริงค่ะแล้วคือมันไม่ได้จำเป็นต้องใช้โอ้โหครัวใหญ่คุณผู้ชมกล้วยอย่างเงี้ยหาง่ายจะตายนะ จริงๆถ้าหากว่าที่บ้านไม่มีกล้วยน้ำว้าก็เอากล้วยหอมก็ได้
ใช่ครับ
อืมนะคะ
หรือว่าถ้าเกิดเราไม่มีซึ้งที่คอนโดสมมติว่าไม่มีซึ้งจะนึ่งยังไงก็จริงๆหม้อหุงข้าวอะครับแล้วก็เอาอะไรรองหน่อยก็นึ่งได้หรือว่าจริงๆแล้วถ้าไม่สะดวกจริงๆต้มก็ได้ครับแต่ต้องสะเด็ดน้ำให้ออกให้หมด
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
ใช่พยายามเอาน้ำออกให้เยอะที่สุดนะครับ
ค่ะอ่ะ ถือว่าวันนี้ mission complete นะคะ ประสบความสำเร็จในการทำขนมหวานนะคะ เป็นขนมไทยกล้วยบวชพระนะคะ โอ้โห สีสันหน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ ถามพี่ใหญ่ต่อเลยแล้วกันว่า หลังจากนี้จะมีอะไรแบบเด็ดๆเอามาฝากเราอีกไหม
หลังจากนี้เดี๋ยวจะมีขึ้นอยู่กับผอจะเรียกอะไรมา
<laughs>
<laughs> คือคือ
เออมี คือที่ร้านพี่ใหญ่อะคือทำอย่างที่บอกว่าทำตามเทศกาลทำตามแบบคล้ายๆเป็น
ใช่ครับ
season เลยอะ
อย่างอย่างอันที่จะถึงใกล้ๆนี้ก็จะเป็นเอ่อไหว้พระจันทร์
โอ
ไหว้พระจันทร์เนี่ยจะมีเทียนหอมพิเศษสำหรับแบบพระจันทร์เลยก็คือเป็นกลิ่นที่แทนตอนกลางคืนใช่ครับ
้ ค่ะ เหรอ โอ
จะเป็นกลิ่นของ
้
มะลิลั่นทมกลิ่นไม้ไผ่
ค่ะ
อาจจะออกมีกลิ่นไม้ไผ่มันจะออกแบบหวานหวานเขียวเขียวนิดนึงครับ
กลิ่นไม้ไผ่ อ๋อเออมันก็จะดูแบบธรรมชาติธรรมชาติเย็นๆนิดนึงใช่ไหม
ใช่ธรรมชาติเย็นๆคือดมแล้วจะรู้สึกเย็น
โอ
อ่าก็จะเป็น้เทียนหอมที่ไว้จุดสำหรับเทศกาลไหว้พระจันทร์แล้วก็มีวุ้นครับวุ้นทำเป็นรูปตัวขนมไหว้พระจันทร์
ค่ะ อืม
แต่ข้างในจะเป็นวุ้นมะตูมกับเลมอน
โอ้โหพี่ใหญ่
ก็ใช้แทน
ทำขนาดนี้
ไหว้พระจันทร์ได้ครับ
เออนะคะ คือคุณผู้ชมค่ะเทศกาลไหว้พระจันทร์ที่จะถึงนี้ถ้าหากว่าใครสนใจก็ลองแวะเวียนไปสอบถามกันดูนะคะเผื่อจะแวะเข้าไปแอวในร้านเขาตอนนี้มันเปิดแล้วไง
<laughs> เผื่อเผื่ออยากจะแบบไหว้อะไรไทยๆใช่ช่วงนี้เปิดแล้วนะครับเปิดตามปกติแล้ว
ใช่ เออ อ่าโอเคแล้วปิดท้ายกันนิดนึงย้อนกลับมาที่ขนมตัวเอกของเราอันนี้ที่ร้านพี่ขายเท่าไหร่
ใช่ ปกติกล้วยบวชพระจำไม่ได้
เมนูเยอะจัดคุณผู้ชม
เลียวมากเพราะว่ากล้วยบวชพระเราขายตอนเอ่อวิสาขบูชาแต่แต่เราไม่ได้ขายเป็น
อืมอืมอืม
regularly ไม่ได้แบบขายเป็นปกติใช่ครับเราทำเฉพาะเทศกาลซึ่งก็ตอนแรกก็จะทำตอนเข้าพรรษาสาขบูชาแต่ร้านปิด
อ๋อเหรอ ค่ะ
<laughs> พอปิดเมืองอยู่ก็เลยยังไม่ได้ทำทีนี้กล้วยกล้วยบวชพระเนี่ยอาจจะกลับมาอีกทีตามวันพระใหญ่ละกัน
เออ ค่ะ โอเคค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าหากว่าสนใจลองสอบถามไปเผื่อได้ pre-order กันนะคะ
ได้ครับ
พี่ใหญ่ทิ้งช่องทางไว้นิดนึงใครสนใจใครอยากจะเป็นลูกค้าติดต่อยังไงช่องทางไหนบ้างคะ
อ่าจากถ้าเกิดใน Facebook นะครับ search เพจชื่อว่าสำรับใหญ่ไทย Experience Cafe ได้เลยนะครับ ส่วน Instagram กับ ไลน์ นะครับ ใน ไลน์ ก็จะเป็น at Instagram ก็ at เหมือนกัน
ค่ะ
sumrub y a i นะครับ
ค่ะโอเคค่ะก็ถือว่าครบถ้วนเลยนะคะสำรับใหญ่เนี่ยดิฉันติดตามมานานแล้วนะคะแต่ว่าพูดถึงเรื่องของไอเดียบรรเจิดการใส่ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ต่างๆลงไปในขนมอย่างเงี้ยคุณผู้ชมหาได้ยากมากเลยนะคะอยากให้ทุกท่านมีโอกาสไปลองทานดูนะคะแล้วจะรู้จะติ้ดใจแน่นอนนะคะ
ได ครับ ก็ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมด้วยที่ให้โอกาสเนี่ยครับมาแนะนำช่องทางหรือก็ให้ไอเดียกับคน ผู้ที่มีผู้ประกอบการแล้วก็คนที่อยากทำไอเดียเกี่ยวกับการทำธุรกิจใหม่ๆนะครับสร้างไอเดียสร้างความคิดสร้างสรรค์ลงไปในนี้ก็เป็นขอเป็นส่วนหนึ่งในการให้กำลังใจแล้วกันนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ วันนี้โอ้โฮได้กำลังใจที่แบบว่ายิ่งใหญ่มาก เชื่อไหมว่าขนมแบบถ้วยเล็กๆถ้วยเดียวเนี่ยอาจจะสามารถเปลี่ยนเส้นทางชีวิตที่ทำให้เราสามารถเอาไปต่อยอดนะคะ เอาไปเป็นชิ้นงานเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถสร้างมูลค่าแล้วก็สร้างเป็นอาชีพให้คุณได้ในอนาคตด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ใหญ่จากร้านสำรับใหญ่มากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับยินดีครับขอบคุณครับ
โอ้โฮ หวังว่าเราจะได้เจอกันคราวหน้านะคะ
คิดว่าได้เจอแหละ
แล้วก็ เนาะเราต้องได้เจอกันตลอดนะคะ เพราะว่ามีแต่เรื่องที่แบบเออน่าเรียนรู้แล้วก็น่าสนใจมาฝากกันตลอดเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เวลาของรายการของเราศิลป์สร้างทางอาชีพก็หมดลงแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ค่ะที่เก่าเวลาเดิมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ วันนี้กุ๊กกิ๊กและพี่ใหญ่ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
กล้วยบดพระคุณแม่ แล้วนี่โยนไปขายเท่าไหร่